อ่ามื้อนี้ เสี่ยจวนว่า
มอแล้วใกล้แล้ว
เอ่อ เลขหลังจากที่ว่ามาให้โชค อ่าเลขแปดอ่าขาดเครื่อง
หักเครื่อง
ผ่าเครื่องเนาะ แล้วเมื่อคืนไปฝันจังไดฝันว่าได้พระ
มันขึ้นนี่ไปฟัน
ผู้นี้พี่น้องเอ้ยฝันว่าได้พระฝันดีคัก
เออ เออคือเป็นจังซั่นเนาะ
เออ ก็เลยว่าอ้าว คนที่มาย้ำให้อีกบ่ ก็มารอติดตามไปนำกันครับผมสวัสดีครับเสี่ย
สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับครับ เอฟซี ครับ
ครับผม
ฝันอีกแล้วเจอกันอีกแล้ว เจอกันทุกวันเลย
<laughs> อ่า มาจัง
ฝันแม่แม่พี่น้องแม่
หืม
อืมเมื่อคืนนี่บอกค่ะเสียมาบอก
เออไปฝันว่า มีคนมาบูชานี่แม่
อื
เอออยู่สี่ละพอดีสองถุงเอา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 สีเงินกับสีอันทองเด้อว่าซั่น
ม อืม
เขาเขาเขาอันมาบูชาไปสองอัน
สองเหรียญ
เออบอสองสอง
สอง
สอง
สองชุด
ถุง
ถุง
โอ้
สองถุงไงสิเออถุง
ถุงใหญ่
สองถุงใหญ่ครับ
อ่ะปูหลังแตกนี่นะ
ครับผมไม่เคยฝันเกี่ยวกับอันนี้จักเทียเกิดมา
โอ้
เพิ่นได้เอาขึ้นมาให้ผม นี่แหละเพิ่นว่า
โอ้ค่าบูชา
เออครับผมทราบว่าของหวนบ่อยู่เด้หั่นดอก เออเราไปเพิ่นแล้วว่าซั่น
อืม
ผมเลยกำเงินอาญะอยู่หั่น
อืม
อืมกับเงิน
เงินค่าเขาจะมาบูชา
หลายเลยบ่เสีย
เออเพิ่นบูชานี่แหมจังเขาได้เป็นปึกเลย
เหรียญนะ โอ
อืม้
คือได้จับได้ใบ
ได้จับได้บ่ายเลยนี่ได้จับบ่ายเงิน
โอ้เขาจะมา
นี่นะวันว่าผมบ่เคยเห็นจักเทื่อผมจะเห็นเนี่ยครั้งแรก
เขาจะได้ใบเบิ่งเตี้ย
ผมได้จับครั้งแรกนี่ครับ เอฟ ซี ผมบ่เคยบ่ายอย่างเดียว
<laughs>
อย่าไปสองถุงกันใหญ่อยู่สิแหม่ภาพอยู่เอาสองเอาสองสีเด้อครับอาจารย์
โอ้ โอ้ ครับผม
เงามันคือบ่อยู่หั่นดอกได้ว่า
อืม
เพิ่นว่าเอาเอา ฝากเข้าไปเพิ่นแน่ว่าซั่น
ครับผม
อืม
มีแต่ใบละพัน
โอ
อ้ืม
มันจะเป็นจังไดที่ สองถุงมาสองศูนย์ละตี
<laughs> โอ
เออ้แฮงบอกไปเมื่อวานนี้เนาะ
<laughs>
แม่นอีหลีเลยเนาะ
โอ้เขาจะมาบูชานำ
สองถุงแม่น
เป็นมาบูชาปูฤาษีลังแตกเอาเป็นถุงเลยนะเสีย
อืม เอาเป็นถุง
เป็นถุงเลย
อ่าถุงหนึ่งอันทองแดงอันถุงหนึ่งทองเหลือง
ใช่
ครับ
อืมสองถุง
อืม
แต่เงินเนี่ยเอามาเนี่ยจักเท่าไหร่ไม่รู้
บ่รู้ครับผมบ่จักราคา
อ๋ออ๋อเขาไม่ได้นับ
น่า
เสียไม่ได้นับว่าเงินเงินก็ได้
บอกเออเป็นมัดสองมัดครับไปผม
โอ
โอ้้
เอามันเกี่ยวกับสองเลยเนี่ยนี่ดอก
โอ้สองถุงความ
โอ้ยยังละสอง
สองถุงเลย
เงินก็สองมัด
เออนี่มันเป็นกลมๆสองศูนย์เขาและละ
<laughs>
เตะเขาโกเจ้าของและละ
เออ เออ
เออมึงว่าเตะเขาเตะเขาโกเจ้าของเลย
โอ้ ครับผม
มันปั่นจังสี่แม่
อืม
ก็ยังไง เอฟ ซี ลองพิจารณาเบิ่งเพราะว่า
อืม
ธรรมดาผมก็มาเบิ่งสร้างเพิ่นนี่ล่ะ
ครับผมอ่ะ
ก็เลยได้เว้าอีกละ
เอาวันนี้เขาเฮ็ดหยังก็คือเสีย
อืม
สังกะสีมาส่ง
เออสังกะสีมาส่งสิมุ่งโดมเลยดิ
เออ
อื
ก็เรียบเรียบร้อย
ม
อืม
เสียไปก็เลยมาคุมงานที่นี่
คุมงานอยู่นี่
แม่นเป็น
เออ
ก็เลย
เป็นสร้างใหญ่ดิ
เออไปสร้าง <laughs> เออ เออก็เลยว่าอยากไปแบ่งปันว่าฝันมันขึ้นจังได๋จะไปฝันย้ำอีกจังซี่
ล่าสุดเนาะค่ะเสี่ยนี่
อืม
อืมอืม
ล่าสุดเลย
ไก่มอมือแล้วดินี่
จังว่ามันแม่นแล้วบ่หั่นดอกสิถือกันล่ะเนาะ
อืม โอ
อืมก็เป็นฝันเห็นเหรียญปู
้ฝันเห็นพระ
เดี๋ยวว่าบ่เขาบ่เคยเห็นฝันมันเบิ่งพศเอาเด้อผู้มีก็ได้เนาะ
หลังเหรียญ พศเท่าไหร่
โอ้ เหรียญล่ะ
เออผมก็ผมก็บ่รู้จักนำผมบ่เบิ่งนะ
<laughs>
บ่หามันมีเบอร์ใดเบอร์ใดก็เบิ่งเอา
โอ
มัน้มีรหัสเองบ่ผมก็บ่เบิ่งจัก
อืมลองซองเบิ่ง
ว่าเว้าเรื่องเหรียญนี่
เทื่อ ก็บ่ได้เบิ่งเหรียญจักคนเนาะ
อ่า มันมีอยู่เสียผมหูจักอยู่
เนี่ย แต่ผมบ่รู้จักเลยผมบ่
อ่าวันที่
ผมผมบ่รู้จัก
วันที่ยี่สิบแปด
ยี่สิบแปด
ครับผม
ไม่สิบ่ออกสองแปดผมอีกที
<laughs> อ่าพศสองพันห้าร้อยห้าสิบหก
โอ
เออ
เพราะว่าวังหันออกไปสองหา
้ โอ้ใช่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 มัน
นั่น
อ่าสองห้าห้าหกวันที่ยี่สิบแปด
อืม
มา
วันที่ยี่สิบแปดอันเพิ่น
โอ้อันตรายเลยวันที่ยี่สิบแปดเนี่ย
อันตราย <laughs> เออคันคันว่าคันว่าหลังเหรียญนะ
เนาะ เออผมฝันผมว่าเกี่ยวกับเหรียญน่ะนะผมเลยว่า
พศ พศเพิ่นสร้างครับ
พศ
อืม
นะ
สร้างเลย
ผมคิดว่านะ
อืม
เพิ่นรุ่นสร้างโบสถ์เพิ่น
นะเออ ใน เอฟ ซี พิจารณาเบิ่ง
อืม
ผมก็บ่ได้เบิ่งอีกเทียเราบ่รู้จักผมก็ฝันว่าเขาเอาเงินมาฝากไว้ให้
บ่ได้ โอ้อันตรายเลยเด้อ
แม้อันตรายแล้วสองแปดเนาะโอ้ย
อ้าว
ไม่ยังอยู่
ยี่สิบแปดมาจากไหนนะมหาเฮง
อ้าวพศวัดวัดวันที่วันที่ข้างข้างหลัง
วันวันที่สร้างบ่
อ่านข้างหลังครับยี่สิบแปดกุมยังกุมภาวันแม่นบ่ถ้าจำบ่ผิดนะไอ้นี่ก็จำบ่ค่อยได้อ่า อ่า
โอ้ยี่สิบแปดมกรา
มกราบ่
สองห้าห้าหก
อ่า
ป้าด
ยี่สิบแปดมกราเสีย
วันที่ยี่สิบแปดมกรา
อ่ะส่องเอาเองนะพี่น้องใครมีเหรียญแล้วก็ใครมีเหรียญแล้วก็ส่องดู
เออดูเอาเอง
อ่า
ดูเอาเองเสี่ยจวน
ดูเอาเอง
เพราะผมฝันเป็น
เออ
ครับ
จังซี่
เสี่ย
ผม
ผมผมผม
จวนยังเสี่ยจวนยังไม่เคยเห็นเหรียญนะคะ
บ่เคยเห็นนะบ่เคยจับจักเที่ยพ่อ
<laughs>
อ่า
จะมาฝันเกี่ยวเมื่อคืนนี้
นะครับ แล้วฝันเกี่ยวครับ
อ่า
ผมมาให้ธุระอิหยังบุญลาเพิ่นว่าเพิ่นสิมาเอาอันบูชาเหรียญน้ำสองถุง
สองถุงอืม
ถุงบางใหญ่นะครับนี่แหละถุงซ้ำนี่แหละ
เออ
นี่
อืม
โอ้
อืม
เพิ่นได้ฝากเงินไปสองมาเพิ่นเคยอันนั้นอยู่เพิ่นว่าน่ะจังซี่นะ
อืมสองถุง
เออเอาไว้แล้วยายเพิ่นสิทอดให้ดอกไว้เพิ่นว่า
กับมีสองคือเก่า
จังซี่ เกี่ยวกับสองผมเลย
<laughs> เออ
เขาโกเจ้าของรีบเลย
เขาอีกแล้วสิ
เออ
โอ้
แม่นแล้วล่ะเนาะ
เออเออร่องดูไม่ได้พี่น้องเออสิสองแปดหรือสิสองศูนย์เออ
ไม่ไม่ว่าย่ำไปอีกเนาะ เออลองเบิ่งเออเห็นบ่ล่ะ
เออสิป้ายแดงหรือสิเออ
ป้ายแดงกับสองแปดได้เสียที่ว่าเขา
อ่า
แม่น
ขึ้นไปเทิงหลังคา
เออแม่นเป็นเบิ่งเก่งน่ะสองแปด
อ่า
อืม
อืม
นี่ล่ะ
มีคนคอมเมนต์เข้ามาอยู่เดขึ้นทางหลังคาเพราะว่าเพราะว่าเนี่ย
แม่นเออแม่นแม่น
มันสิบ่ขึ้นเทิงบ่จังซี่แหม่
ยังมาคนว่าอยู่เนาะ
เออได้ยินอยู่ยินแว่วๆอยู่เนาะ
อันมีคอมเมนต์นึงเขาถามตอบดีดีเลยเนาะ
ครับผมว่า
เพิ่นว่ามหาเฮงครับ เสี่ยจวนนี่เป็นพี่เป็นน้องกันบ่
โอ้
ว่าซานเพิ่นถาม
โอ
อ๋อเขาถาม้มาตอบ
เออหุ่นคือคือกันมีแต่เด็กสมบูรณ์
<laughs>
เด็กกะเด็กสมบูรณ์
เออ
ตราเด็กสมบูรณ์
เออตาเด็กสมบูรณ์
เออตาเด็กตาเด็กสมบูรณ์เลย
เออเขาเห็นผู้ใหญ่คือกันจังซี่นะเออก็เป็นญาติกันละครับอายุใกล้ๆกันนี่ละก็เป็นเพื่อนบ้านกันจังซี่นะครับ
เออ เออ เออเออ ครับผมอืม
แต่ว่าคนละพ่อแม่อืมแต่มันคนมันคือกันมันกินแซ่บ
เออ
มันกินหลายแหม
<laughs> เออ
กินแล้วก็แซ่บกันเลย
เออ คนถาม คนถามหลายเนาะ
เออแล้วบอกซะเนาะเพราะว่าเออ
เออครับผมอืม
มีแต่เด็กสมบูรณ์แท้พวกเจ้าว่าสัตว์ฟ้าเป็นเด็กสมบูรณ์
เออ <laughs> เออ
แต่ละ เอฟ ซี ลองซื้อเบิ่งเนาะคือเลขผมยังยังมักอยู่หลักสองนะครับ
ครับผม อืม
ผมมั่นใจว่ามีสองเลยล่ะ
นั่งยืนยันที่เก่า
ต้องยืนยันขึ้นเก่า
เรามีสองกับสามเนี่ยผมได้เลย
ครับผม
อืมนี่ก็โค้งสุดท้ายแล้ว
อืม
ผมวิ่งไปละตัวละแสนเออวิ่งสองสองแสนครับ
อืม อืม
มาสองก็ได้หลายเมียสามก็บ่ได้หลายเท่าไหร่
อืมคือคือคือเน้นสอง
โอ้เฮ็ดเนี่ย อืมสอง
สองเลยล่ะผมว่า
อืม อืม
เอาจับเลขสองมาเนี่ยหวานเลยเลขล่าง
โอ้
ขึ้นกันเลยกันสองมัดอยู่
เออไม่ได้เงินสองมัดแล้วครับของปูนี่ก็สองมันมันเหรียญปูกับผมกลมมันจะเป็นสองศูนย์ล่ะเนาะ
เออ เออ โอ
โอ้ใช่
้ครับผมอืม
กลม
อืม
แล้วตียากเลยเราเสีย
เอ้ยบ่ให้ตียากให้ซื้อหน่อยๆเข่งๆโหลดล่าง
ง่าย
<laughs>
เลย
เอาเก่งๆหน่อยเด้อ
เพิ่นบอกว่าล่างเออล่างก็ล่างเลย
เออ
ๆอืม
อืมบ่ต้องไปสรรหาแนวอื่นอีก
อืมไม่ไปแปดหน้าแปดหลังดอก ไม่ต้องไล่หน้าไล่หลังดอกเอาเรื่องสิจบเลย
<laughs> เออ
อืม
ศูนย์สองสองศูนย์จบเลย
อืม
งบน้อยไม่ควรพลาด
แม่น
อืม อืม
ไม่ต้องควรพลาดเลย
<laughs>
ไอ้อยากให้ เอฟ ซี มันถือหลายอย่างไรคือ
อืม
อยากให้เพิ่นมากินตามหูเฮือมน้
อื
อืมใกล้เลยเนาะใกล้ใกล้
ม
ำใกล้เลยได้ใกล้ย่าหูเฮือมเออ
ใกล้ใกล้สิออกพรรษาแล้วนี่
อืม
แล้วเราประกอบก็ออกเลยเนาะ
เออ
ก็ปิ้งปลาแม่
<laughs>
โควิดก็ยากสิมาแล้วนี่
เออ เออ
เออยาผมผมได้เลยหมดเลยเด้
โอ
แต่
สาม้เข็มเลยผม
โอ
เขาจะได้สองผมได้สามแม่
้ โอ้น้ำสามเข็มเลย
เออ
ครับ
ป้าโต
ผมว่าในเข็มสุดท้ายเข็มที่สาม
เรียบร้อยแล้วนะเสีย
โอ
ครับ
โอ้ค่ะค่ะ
้
ผมเสียชิโนแวคสองเข็ม
อืม
แอสตราเข็มหนึ่งครับ
โอ้เออ โอ
อืมไม่เป็นหยัง้ กินข้าวแซ่บเพื่อ
ที่เป็นยังไม่อีกก็จะฉีดอีกอยู่เลย
<laughs>
เดี๋ยวนี้ผมยังจองมาอีกอยู่โรงพยาบาลเอ่อโรงพยาบาลของกรุงเทพนะครับ
โอ
ค่ะ
้
เขาจองของโมเดอร์นาไว้สามพันแปด
อืม
จังสินะ
โอ้
คือคาดว่าจะได้ฉีดว่าเอ่อเดือนธันวา
โอ้ต้องจองล่วงหน้า
จองไม่ได้เสียกันเหรอครับ
อืม
เจอกันได้เลย
มาได้ฉีดเบิดเลยเนาะมาดูดเนาะเขาเห็นว่ารักษาคนนั่นล่ะบ่ตายดอกกันหรอก
<laughs> เออวัคซีนก็คักเนาะ
เออเขาเห็นว่ารักษาคนมามามาฉีดให้คนตาย
<laughs>
เอามารักษาสู่กับโลกแหม่
ครับผมเนาะมันมันโรค
เออผมผมครบแล้วครับสามเข็ม
อืม
คนอื่นได้สองแต่ผมได้สาม
<laughs>
เพราะผมมีเพื่อนเป็นหมอนะครับ
เออโอ้มีเพื่อนเป็นนายแพทย์
ครับได้แพทย์กับฉีดสามเพื่อน
เตี้ย
เออ
โอ้
ผมก็ไปแพทย์เยี่ยแพทย์ตอนคุ้ย
<laughs>
ว่าไม่ได้หรอกครับขี่ดื้อว่าเรียกน้ำเขา
ครับผม
เออข้าเด็กแต่สาวเจ้าของ
เออ เออ รถสายไฟ
หมู่เขาได้เป็นฮอตแพทย์แต่เขาไม่ได้เป็นหยังแหม่
เออสายไฟสายบ้านเสียเอ้ย
เออเขาไปเขาอันให้ไปเรียนแต่เขาไปเอาเต็มเมียเขาดิ
เออ <laughs>
เออเขาได้เป็นหมอมาสินะหมอเขาสร้างให้ผม
เออเออ ครับผม
เนี่ยผมได้เสีย
อืม
ว่ามิตรพยาบาลเขาครับหมอท่านได้เสียแต่ผมได้เสียแล้วครับสามเข็ม
อืมเอาก็
ของผมจบแล้ว
อืม
เออยังล่อโมเดนาอย่างเดียวมา
อืม
อะไรเอฟ
เอา
ซี ก็มีโอกาสเขาฉีดได้ฉีดเลยครับบ่มีบ่บ่แพ้ยังครับ
อืม
เราต้องดื่มน้ำเยอะๆก่อนไปฉีดนะครับเพราะนั่นละ
กินน้ำหลาย
แมน น้ำเขาเอาไว้ให้แจกพ่อเพื่อนหลายโพด
ๆอืม
กินเลยผู้ใดกินได้หลายแห่งดี
อืม ครับผมอ่า
แล้วก็มีสิเก็บแผลนิดนึงแล้วก็
เออ
ฉีดไว้แล้วก็ท่าวิท่าอย่างมองแล้วก็เศร้า
อืม
คือจะเข้าเสียจากปฐมอย่างเสียเนาะ
เนาะคือสมัยโรงเรียนนะวัคซีน
แมนก็คือกัน เออคือวัคซีนโรงเรียนเขาให้เด้เขาย่านเนาะ
อะไรแล้ว เออ เออเอาตามนั้นนะครับเด้อผู้ใดอ่าผู้ใดติดตามเสี่ยจวนอยู่
เออเอาสันเนาะ เขาก็บอกแล้ว ย้ำให้เพิ่นอีกก็เนาะสอง
ครับ
ค่ะ
ศูนย์เนาะ
ครับผม
สองศูนย์ศูนย์สอง
มีแค่นี้
อืม
เออคือผมไป ที่แรกๆไปผูกแขนหลาน
ครับ
หลานนอนอยู่สามนิ้วของเสียนบอ
บอกให้ เอฟซี
ครับ
หน่อย
นอนอยู่สามนิ้วของเสียนแหละ
อ่า
แต่ผมผูกแขนให้แล้วหกแสนแล้วก็เฮ็ดมือสู้มาสองนิ้ว
อืม
แต่ก็ว่าฝันว่าบอกมันเปียกเลย แต่ก็ว่าฝันว่าสร้างเพื่อนเนี่ยคุณน้ำเมาเนี่ยยื่นกางเกงให้ผมตัวนึงเบอร์ยี่แปดแดงแจ๋เลยนั่นสินะครับ
ครับผม อืม อืมป้ายป้ายแดงเลยเตี้ย
เออผมก็ซื้อลอตเตอรี่ไปแล้วร้อยกว่าใบ
ครับผม
เดี๋ยวผมถูกผมจะเอามาโซ่ให้ดูถ้ามันออกสองแปด
อืม
นั่นละ
<laughs> อืม
แล้วก็ มีขึ้นรุ่นมากอ่าคนข้างบ้านเสื้ออ่าลูกน้องเสื้อถือได้ครับ
อืม ครับผม
เขาแกบริเวณหวยบริการพนัน แกฝันว่าผมไปบอกเลข
อืม
มันไม่ใช่สองแปดแล้วเลขแปดมันแตกแล้วอย่างนี้นะครับ
เออมันแตกเนี่ย
แตกเป็นศูนย์เรียกว่าเหลือเป็นศูนย์สอง
อ่า ครับผม
ก็เลยเมื่อฝันล่าสุด
อ่า
มีคนมาเองบูชาเนาะ
บูชาเหรียญ
บูชาเหรียญเนี่ยครับเหรียญปูเนี่ย
ปูหลังแตก
ครับ
นะครับเนาะ
สองถุงเอ่อถุงละสี
อืม
ถุงละสีมันแล้วก็ฝากเงินไปกับผมเพราะว่าแม่แม่ครัวมันบ่อยู่
อืม อ่า
เราได้รับเงินไว้สองมัดดูสินะครับ
ครับผม
แล้วมันก็เกี่ยวกับสองศูนย์ศูนย์สอง
เออ
คือเรา
ครับผม
เพราะว่าเหรียญมันเป็นกลมๆเนาะ
ครับ
แล้ว เอฟ ซีมาก็ยังเอาจังสิผมมาฟันโทษให้แล้ว
อืม อืม
ให้ถือทุกคนเด้อมืออื่นเด้อ
เออ
วันที่หนึ่งเตรียมเฮทุกคนเลย
เออ
จับได้สองแล้วก็
นี่ เออ
อย่าลืมขึ้นหอดผมเด้อ
เออ
เห็นหน้าหวานๆนี่แหละว่ากัน
เออเสียจนตาจะไปเออเออไปคิดฮอดกันได้เตี้ย
ได้แล้วก็ว่าอยู่นะ เออเห็นแล้วสองเออแม่นอีหลีมองว่าแม่นแต่สองศูนย์ศูนย์สองก็ว่าอีก
อืม อ่า ว่าแม่นตลอดเสียเสีย
เออแม่นอีหลีครับ
อืมถือมาสุงวดแล้วครับ
ถืออีหลีบ้านเว้าเรียนจังสินะอัน
ถือเออถือถือถือ ฝันจังไดจังฝันไปฝันแม่นปานนั้นฝันจังไดก็ยังไปเข้าเสืออยู่โอ้ย
เออ ฟันเขาคู่งวดเลขกุมารใหญ่ว่า
อืม <laughs>
เป็นกุมารใหญ่เนาะ
อื ม
ถือเสยมานี่แม่ฟันยังไงกันนะ
อืม
เราฝาก เอฟ ซี เท่านี้แหละครับผู้มีทุนหน่อยก็ใส่ซ้ำนี้ไม่ต้องกลับศูนย์สอง
ครับผม อืม
สองแปดศูนย์แปด
ครับผม
จบเลย
จบอืม
เลย
จัดเต็ม
อืม
อืม หาเอาไว้พี่น้องเอ้ย อันใดซื้อได้ก็ได้
เออ
ลอตเตอรี่เฮาอันใดบ่ได้ก็สองแปดคือคือสิหายาก
หายากหายากครับ
เออเอาศูนย์สองจบเลยนะเสี่ยเนาะ
เกลี้ยงแผง
ศูนย์สองเลย
ศูนย์สองเลยจะศูนย์แปด
อืม บ่ต้องเว้าหลายใหญ่ห่าง
เออว่าต้องเอาไปบอกไปสาระผู้ใดบอกมากเลยเอาเหมือนโมเมนนี่เอาตัวว่าจองมากเลยเอามันเอาตัวกับเลขปูตัวมีคนเขาเป็นนึงว่าเลขรถน้ำมันแปดศูนย์สอง
อืม <laughs> เออ เออ โอ้ย
โอ้ยแม่นี่ลีเนาะ
เรียกรถอ่า
ลืมแล้วดิพูดอะไรนะ
อ่าอ่าผู้เพิ่นถวายน้ำ
เอออยู่ข้างๆนะแปดศูนย์สองเนาะ
อื
ถ้าอยากเบิ่ง
ม
ย้อนย้อนไปดูคลิปเนาะ
คลิปมาหาเฮง
โอ้ตรงกันแล้วเนาะ
อ้าวคือมาเข้ากันคือมาย้ำผมเลยแม่นคือแล้วล่ะ
โอ
เนาะ
้อ้าวแม่นตัวละเนาะ
ไม่กี่ตัว
แมนแมนแมน
อันที่ว่าเพิ่นถวายน้ำมันรถน้ำเพิ่นน่ะ
เออรถดำมาคันนึงเนาะ
อืม
อยู่ข้างรถแปดศูนย์สองผมไปเห็นในคอมเมนต์ดอกเขายังไง
อ
เป็นื
ม
แมนควบกันอ้าวเอาขึ้นเขาท่าอยู่ตัวละเนาะ
ว่าก็เนี่ยเดี๋ยวมันมาสามตัวผมบ่จักได้เลย
เออแปดศูนย์สองโอ้
เอาเอาสำหรับนะครับ
เอาละเนาะ
ค่ะค่ะ
ครับสวัสดีครับร่ำรวย
ผมเอา ขอบ
ค่ะสวัสดี
นะร่ำรวยถูกหวยทุกคน
อ่าครับผม ครับผม
ถูกหวยแน่นอนครับครับครับ
ครับผม
ดูหวยได้ด้วย
ครับผมสำหรับคลิปนี้ฟังไว้เป็นแนวทางเลยครับเด้อเอากดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับเนาะเสี่ยจวนเพิ่นมาย้ำให้เพิ่นฝันดีคักเอ้ยพี่น้องเอ้ยฝันว่าได้จับได้หยิบพระนะบ่ธรรมดาเด้อนะครับเนาะตามนั้นครับผมสวัสดีครับ